การขับเคลื่อนงานเครือข่าย บวร หรือเครือข่ายชุมชนร่วมใจป้องกันภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพ ซึ่งเป็นกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย ด้วยนโยบาย สาม เอส จังหวัดขอนแก่นถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการดำเนินงานเครือข่าย บวร มาอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้เน้นการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาการใช้ยาไม่สมเหตุผลในชุมชน ตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพอง ซึ่งเน้นการแก้ไขปัญหาการใช้ยาไม่สมเหตุผลในชุมชน ปัญหาการใช้ยาชุดในครัวเรือน การจำหน่ายยาชุดในร้านค้า ร้านชำ
ระบบยาที่อยู่ในชุมชน เป็นปัญหาในเรื่องของยาอันตรายที่ยังคงมีขายอยู่ในร้านชำยาชุด ยาสเตียรอยด์นอกจากปัญหายาชุดที่ในร้านค้าร้านชำแล้วเนี่ยยังมีในส่วนของรถเร่ขายยาตำบลทรายมูล เป็นตำบลหนึ่งนะคะที่มีความเข้มแข็งหนึ่งก็คือมีความเข้มแข็งทางด้านของผู้นำชุมชนของเครือข่ายอสมและก็เครือข่ายร้านค้าร้านชำเป็น stakeholder หลักที่เราอยากให้การกระจายยาที่ในร้านค้าร้านชำเนี่ยนะคะเป็นไปอย่างปลอดภัย แล้วก็ทำการค้นหาปัญหาร่วมกัน มีปัญหาอย่างไรบ้างแล้วก็เอามาพูดคุยกัน แล้วเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราภาคภูมิใจที่ขับเคลื่อนในเรื่องของร้านค้าร้านชำมาหลายปีแล้วนี่ก็คือเราได้ความร่วมมือในปีนี้สามารถที่จะทำ เอ็ม โอ ยู นะคะทำความเข้าใจร่วมกันกับผู้ประกอบการที่อยู่ในตำบลทรายมูลนะคะ
โดยกลวิธีการแก้ไขปัญหาที่สำคัญคือ ใช้กติกาชุมชน จัดทำ เอ็ม โอ ยู การเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดยภาคีเครือข่ายตำบลทรายมูล ร่วมกับเครือข่ายทุกภาคส่วน และคณะกรรมการคุณภาพชีวิตอำเภอน้ำพอง หรือ พชอ.น้ำพอง ติดป้ายห้ามรถเร่ขายยาเข้าชุมชน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม.อบรมให้ความรู้และขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการร้านค้าร้านชำให้ไม่จำหน่ายยาชุด ยาอันตรายที่นอกเหนือจากยาสามัญประจำบ้าน พร้อมลงตรวจร้านค้าร้านชำสำรวจการจำหน่ายยา อีกทั้งเหล่าอสม.ได้ลงเยี่ยมบ้านสำรวจการใช้ยาในครัวเรือน ให้คำปรึกษาด้านการใช้ยา พร้อมเฝ้าระวังการใช้ยาที่ไม่ปลอดภัยในครัวเรือน พบเคยมีการใช้ยาชุดโดยซื้อจากร้านค้าในชุมชนและเกิดอาการแพ้ รวมทั้งการใช้ยาตามคำชวนเชื่อจากญาติจนส่งผลให้เกิดอันตราย ซึ่งในปัจจุบันได้เลิกใช้ยาชุดโดยเด็ดขาดแล้ว
คันคันเป็นหยังมาก็ไปหาหมอโลดบาดนี้อย่าสมากินยาสุด
การดำเนินงานเครือข่ายในชุมชนจะขับเคลื่อนต่อไปได้ ต้องอาศัยความร่วมมือและร่วมแรงจากเครือข่ายทุกส่วนในชุมชน เพื่อเดินหน้าแก้ไขต่อทุกปัญหาให้เกิดความสำเร็จ ทุกคนในชุมชนมีความปลอดภัย